เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขตหนึ่งได้ร่วมแสดงพลังและตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจัดกิจกรรมการเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระและกล่าวคำปฏิญาณตนในการเป็นข้าราชการที่ดีมีคุณธรรมจริยธรรมและพร้อมอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน ต่อมาในเวลา สิบสี่นาฬิกาได้ดำเนินกิจกรรม Green and Clean โดยร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณสวนหย่อมหน้าอาคารสำนักงาน และบริเวณศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบเพื่อสร้างความร่มรื่นและเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีในการทำงาน ทั้งนี้กิจกรรมทั้งหมดจัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีความรับผิดชอบและการมีส่วนร่วมของบุคลากรในองค์กร อันเป็นพลังขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามเจตนารมณ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน